สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูไมค์อีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ หนูจะเรียนหน่วยแรกเลยคือหน่วยที่หนึ่ง หน่วยแรกรับประทับใจค่ะ เรื่องสวัสดี อีกแบบฝึกหนึ่งนะคะ เป็นแบบลากเส้นลีลามือค่ะ หนูจะเรียนเส้นขึ้นเขานะคะ เมื่อนักเรียนพร้อมแล้วนะคะ หยิบหน่วยที่หนึ่งมาเลยค่ะ หน่วยแรกรับประทับใจ เมื่อนักเรียนหยิบมาพร้อมแล้วนะคะ นักเรียนเปิดหน้านี้เลยค่ะ เจอหรือยัง ถ้าเปิดเจอแล้วนะคะ หนูมองไปที่ที่ครูไมค์วงกลมเอาไว้ให้เลยค่ะ เดี๋ยวครูไมค์จะอ่านให้ฟังนะคะ ให้นักเรียนร้องเพลงสวัสดีร่วมกับผู้ปกครอง และเขียนตามรอยปะ พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงาม เดี๋ยวหนูต้องร้องเพลงให้ผู้ปกครองฟังนะคะ ร้องร่วมกันยิ่งดีเลยค่ะ จากนั้นวันนี้เพลงที่เราจะเรียนนะคะ ชื่อเพลงว่าเพลงสวัสดีค่ะ ก่อนที่เราจะร้องกันนักเรียนมาอ่านตามครูไมค์ก่อนนะคะ สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉัน พบกันสวัสดี จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาร้องกันทีละท่อนนะคะ สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉัน พบกันสวัสดี อ่า ทีนี้มาร้องพร้อมผู้ไม้เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี เป็นยังไงคะ สนุกไหมเอ่ยเพลงนี้ ให้นักเรียนนะคะร้องกับผู้ปกครองเลยนะคะ เพลงนี้นะคะชื่อเพลงว่าสวัสดีนะคะ หลังจากนั้นเมื่อนักเรียนร้องเพลงเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนหยิบดินสอขึ้นมาค่ะ แล้วเขียนตามรอยปะให้สวยงาม เขียนให้หมดเลยนะคะ จากนั้นนักเรียนเห็นรูปตุ๊กตาเด็กสองคนนี้ไหมคะ มีทั้งเพศชายและเพศหญิงถูกต้องไหมคะ ให้นักเรียนระบายทั้งสองเพศเลย ทั้งเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงให้สวยงามเลยนะคะ จากนั้นอย่าลืมถ่ายรูปมาโชว์ครูไม้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนหยิบแบบลากเส้นลีลามือขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้าเส้นขึ้นเขาเลยค่ะ
สำหรับแบบฝึกหัดคัดสิบสามเส้นนะคะ วันนี้นะคะจะมาเรียนเส้นขึ้นเขาค่ะ รู้ไหมว่าทำไมครูไม้ถึงตั้งชื่อว่าเส้นขึ้นเขา เพราะเวลาเราเดินอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะ เราก็จะเดินแบบนี้ พอเราขึ้นเขา เราก็ต้องเดินขึ้นไปแบบนี้นะคะ เพราะว่าภูเขาเขาเป็นโค้งๆแบบนี้ถูกต้องไหมคะ เราก็ต้องเดินขึ้นเขาไงคะอ่าเดี๋ยววันนี้ครูไม้จะมาสอนเขียนเลยนะคะ นักเรียนจับดินสอให้ถูกวิธีเหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่จับแบบนี้นะคะ จับแบบนี้ค่ะ ให้แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเริ่มจากด้านล่างเช่นเดิมค่ะ แต่ครูไม้ขออนุญาตจับขึ้นมาหน่อยเนาะ จะได้เห็น ให้นักเรียนจิ้มจากด้านล่างนะคะ แล้วก็ค่อยๆลากขึ้นไปค่ะ ค่อยๆลากให้ตรงนะคะ ขึ้นไปที่หัวลูกศร สังเกตไหมคะ หัวลูกศรอยู่ด้านบน เราก็ต้องเริ่มจากด้านล่างเพื่อลากขึ้นข้างบนนะคะ อีกครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อู้ ง่ายนิดเดียวเองนะคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทำได้แน่นอนเลย
สำหรับวันนี้นะคะครูไมค์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย